สวัสดีครับ พบกับผม EXTra Sound Production นะครับ วันนี้จะมารีวิว Mix QU นะฮะ Allen and Heath Qu-Pac Part 2 นะฮะ ซึ่งจะเป็นการนะฮะ ใช้ฟังก์ชันต่างๆ อย่างละเอียด ซึ่ง part นี้จะแนะนำการ เสียบกลองนะฮะ Input เข้า mix นะฮะ แล้วก็ mix ภายในตัว mix ซึ่งกลองสีเขียวอยู่ด้านหลังผมนะฮะ ซึ่งจะเสียบไมค์กลองแล้วก็เข้า mix แล้วก็ปรับแต่ง mix นะฮะ แล้วก็บันทึกเสียงออกมาให้ฟังกันนะฮะว่า จะเป็นอย่างไรฟังก์ชันต่างๆ จะใช้อย่างไรนะฮะ ซึ่งวันนี้จะได้รู้แต่ละฟังก์ชันอย่างละเอียด ซึ่งภายในตัว mix เท่านั้นนะฮะ ยังไม่ต่อเข้า แท็บเล็ตหรือ iPad นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราจะต่อ Output จากก้น mix ก่อนนะฮะ ซึ่งเป็น Main L กับ Main R ตรงนี้นะฮะ โดยใช้แจ็คตัวเมียต่อเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวผมเอาสายแจ็คมานะฮะ สายไม้นะครับ เป็นสายไมค์ XLR แบบธรรมดานะฮะ สายไมค์ธรรมดานะฮะ โอเค เสียบ L เข้าไปนะฮะ เสียบ L เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะต่อ แล้วก็ เสียบ R นะครับ R นะครับ เข้าไป เป็นตัวเมียนะฮะ ซ้ายกับขวานะครับ ตรงนี้ ซึ่งเป็นการต่อ output นะฮะ ของ mix ออกไปเป็นซ้ายขวานะฮะ ซึ่งออกเป็นสเตอริโอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับ โอเคครับ เสียบปลั๊กนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อกับกระแสไฟนะฮะ ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ โอเคครับ อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะฮะ เดี๋ยวผมจะต่อเข้า mix ก่อนนะครับ เข้าไอ้ power ก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากได้ 2 สายออกจากมิกเซอร์แล้วนะครับ ตอนนี้จะมา input เข้า power นะฮะ หรือ crossover ต่อไปหรือ EQ ต่อไปนะ แต่ตอนนี้ผมต่อเป็นตู้อเนกประสงค์นะ ผมก็จะเข้า 2 สายนะฮะ ซ้ายกับขวานะฮะ เดี๋ยวผมจะเสียบที่ตรงนี้นะฮะ โอเค เราได้ output mix จาก mix มาเข้า power แล้วนะฮะ หรือ cross นะฮะ สมมติว่าตัวนี้เป็น cross นะครับ โอเคครับ ผมจะลองเปิดเพลงก่อนนะฮะ ว่า จะมีเสียงออกจาก mix ตัวนี้ไหมนะฮะ โดยผมจะเสียบที่ST2 in นะฮะ คือสเตอร์นะ L กับ R นะฮะ ST2 in นะฮะ ST2 in นะฮะ มันจะมี ST1 in กับ ST2 in ตัวนี้นี่ ST1 นี่ ST2 นะครับ เดี๋ยวแจ็คตัวนี้ ผมจะต่อเข้ากับโทรศัพท์นะฮะ เพื่อเปิดเพลงว่า มันออกไปลำโพงหรือยังนะฮะ ซึ่งต่อ LR ตัวนี้ออกไปเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ หลังจากเราเปิดมิกเซอร์เสร็จแล้วนะฮะ เราจะพบกับหน้านี้นะฮะ หน้า home นะฮะ คือตรงนี้นะครับ ไฟสีเขียวตรงนี้คือ home นะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าสัญญาณเข้า mix เราหรือไม่เข้า mix เรานะฮะ ให้เรากดมาที่ Channel ฮะตรงนี้นะครับ Channel ตุ่มสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ฟึบนะฮะมันจะแบ่งออกเป็น Channel 1ถึง16นะฮะอันนี้คือ Input 1ถึง16นะฮะ คือต่อเข้าข้างหลังเองนะฮะ17ถึง32นะฮะคือ Input 17ถึง32ตัวนี้ต้องมี Stage Box นะฮะมาต่อเพิ่มนะฮะถึงจะมี Input เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะฮะเป็น STFX แล้วก็ Group นะฮะ ST ก็คือ Stereo In เมื่อกี้ที่ผมเสียบนะฮะซึ่งมี Stereo 1 Stereo 2นะฮะแล้วก็ Stereo 3 Stereo 3คือตรงนี้นะฮะ Stereo 2อยู่ข้างหลังนะฮะกับ Stereo 1นะฮะแล้วก็มีเอฟเฟกนะฮะในการเร่งแตกต่าง Effect 1 Effect 2 Effect 3 Effect 4 mix ตัวนี้สามารถใส่เอฟเฟกได้4ตัวนะฮะใน1 Channel นะฮะ แล้วก็กรุ๊ป1ถึง2กรุ๊ป3กรุ๊ป4กรุ๊ป5กรุ๊ป6และกรุ๊ป7กรุ๊ป8นะฮะซึ่งเป็นการเอาไว้จัดกรุ๊ปต่างๆกรุ๊ปเครื่องดนตรีกรุ๊ปร้องนะฮะ ต่อไปเป็น FX and Mix นะฮะตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต่างๆเหมือนกันนะฮะแล้วก็พวกมอนิเตอร์นะฮะ Mix 1 2 3 4นะฮะเดี๋ยวตัวนี้ค่อยว่ากันนะฮะแล้วก็ DCA แล้วก็ Custom นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะมาที่ STFX แล้วก็ Group นะฮะตรงนี้นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมเสียบที่ ST2 สัญญาณมันต้องขึ้นที่ ST2 touch screen นะฮะถ้า touch screen ที่ ST1 ตรงนี้จะขึ้น ST1 นะฮะถ้า touch screen ST2 ตรงนี้จะขึ้น ST2 นะเดี๋ยวผมลด volume ลงตรงนี้ฮะปุ่มดำๆตรงนี้ฮะหมุนนะฮะทวนเข็มนาฬิกานะฮะ แล้วก็บิดลงมานะฮะ และก่อนอื่นนะฮะเช็คสัญญาณ master ก่อนนะฮะสัญญาณ master จะอยู่ที่FX แล้วก็ Mix นะฮะให้มาที่ LR ตรงนี้นะฮะนี่คือ main หลักนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปที่0เดซิเบลแล้วกันนะฮะมาตรฐานค่านะฮะนี่คือ0เดซิเบลนะฮะ ตรงนี้ main จะเป็น0เดซิเบลแล้วนะฮะเดี๋ยวผมกด mute ไว้ก่อนนะฮะกดตรงนี้ฮะนะฮะถ้า mute คือตรงนี้ครับ touch screen นะฮะกด mute ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงลองดูว่าเดี๋ยว mute ST1 ไว้ก่อนนะฮะว่า ST2 ตรงนี้สัญญาณจะเข้ามาหรือเปล่านะฮะผมเปิดผ่านโทรศัพท์เสียบแจ็คตรงนี้นะครับ เปิดเลยนะฮะ มาแล้วฮะ VU เริ่มตีขึ้นแล้วนะฮะ โอเคผมจะลองเร่งดูนะฮะเร่งโอเคแล้วปลด mute นิดหน่อยนะฮะ
คงจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล
เดี๋ยวไปที่0เดซิเบลเสียงเพลงเริ่มดังแล้วนะฮะ
เว ลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน
โอเคครับเสียงเพลงดังแล้วนะฮะ จากต่อไปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ต่อ Input นะฮะเดี๋ยวมาที่ Channel 1-6 นะฮะ กลองด้านหลังทั้งหมดเลยนะฮะจากเป็น กระเดื่อง snare tom 1 tom 2 floor tom hi-hat แล้วก็ overhead นะฮะว่าจะใช้ยังไงนะฮะ โอเคครับ Channel ที่ 1 จะเป็น kick นะฮะหรือกระเดื่องนะฮะเดี๋ยวเสียบเข้า Input ตรง Channel 1เลยฮะตรงโน้นนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยว Channel ที่ 2 จะเป็น Snare นะฮะ โอเคครับ Output จากไมโครโฟนก็จะไปที่ Input Channel ที่ 2 นะฮะ ของ Mixer นะฮะ Input Channel 2 นะฮะ โอเคครับ ต่อไปนะฮะ Channel ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น ทอม 1 นะฮะ โอเคครับไป Input ที่ Channel ที่ 3 นะฮะ โอเคครับไป Input Channel ที่ 4 ทอม 2 นะฮะ แล้วทอมตัวสุดท้ายคือ Floor Tom ตรงนี้นะฮะ จะเป็น Channel ที่ 5 นะครับ โอเคครับ Channel ที่ 5 นะฮะ และ Overhead ตัวที่ 1 นะฮะ 1 2 3 4 5 6 เป็น Overhead ตัวที่ 1 นะครับ ตัวนี้นะฮะ Overhead คือไมค์ด้านบนนะฮะ ด้านบนของกลองชุดนะฮะ เพื่อจ่อเสียงฉาบกับเสียง ภาพรวมของกลองชุดนะครับ โอเคครับ จะต่อเป็น Channel ที่ 6 นะฮะ และสุดท้ายท้ายสุดคือ Overhead ตัวที่ 2 นะฮะ คือตัวนี้นะฮะ ตัวที่ 2 นะครับ เป็น Channel ที่ 7 นะฮะ Channel สุดท้ายนะฮะ ของกลองชุดนะฮะ ซึ่ง mix ตัวนี้สามารถ Input ได้ถึง 32 Channel นะฮะ ถ้าเรามี Stage Box นะฮะ โอเคครับ เสร็จในการต่อไมค์กลองชุดนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมไล่ใหม่ให้ฟังใหม่นะครับ ซึ่ง ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มืดๆสักหน่อยนะฮะ Channel ที่ 1 นะฮะ ตรงนี้นะฮะ จะเป็นกระเดื่องนะฮะ Channel ที่ 2 Snare 3 Hi-hat นะฮะ 4ไม่ใช่ 3 ทอม 1 4 ทอม 2 5 floor tom 6 overhead ที่ 1 7 overhead ที่ 2 นะครับ